สวัสดีครับ เราอยู่กับช่อง Che Chef Play นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวปืนฉีดน้ำไฟฟ้าฉลามนะครับนี่ซื้อมาเองเลยนะครับแพงมาก 299
โอ้โห299 บาท
ใกล้สงกรานต์แล้วนะครับ ความไกล ไกลมาก แรงก็แรง
ไหนดูใกล้ๆหน่อยสิ
อ้าเข้าตา
ขอดูใกล้ๆ ต้องระวังเขามีแว่นมาให้ด้วยใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวไปเอาแว่นมาให้ดู
ไหนขอดูใกล้ๆก่อน ขอดูใกล้ๆก่อน
ปิ้วปิ้วปิ้ว
ไหนแม่ขอดูใกล้ๆหน่อย ไหนเป็นยังไงหมุนให้ดูหน่อย
ใส่แบตตรงนี้เลยนะครับ
ชาร์จเป็นแบตชาร์จ
นั่นแหละ
ยิงโชว์หน่อยครับ ยิงไปทางนู้น โอ้ไหนยิงไกลขนาดไหนดูสิ โอ้ยิงเรื่อยๆสิครับ นี่แว่นที่เขาแถมมาใช่ไหม เตรียมพร้อมสงกรานต์ โอ้ เดี๋ยวสงกรานต์เราเล่น สนุกเลยใช่ไหม